กันที่ช่วงของเกษตรทำเงินนะครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเกษตรกรในอำเภอปากท่อ ซึ่งสามารถพลิกวิกฤตจากภัยแล้งด้วยการปลูกแคนตาลูปพันธุ์สีทองแล้วก็สร้างรายได้อย่างงามขณะนี้เตรียมจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจในจังหวัดราชบุรีด้วยติดตามจากรายงานของคุณชวิดาวาทินชัยกันเลยครับ
ตำบลอ่างหินอำเภอปากท่อเป็นพื้นที่หนึ่งที่จังหวัดราชบุรีประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งเกษตรกรกลุ่มหนึ่งจึงหันมาทดลองปลูกแคนตาลูปพันธุ์สีทองพืชทนแล้งจนประสบความสำเร็จ แคนตาลูปพันธุ์สีทองหรือโกลเด้นเลดี้มีผลคล้ายไข่ยิ่งเวลาสุกจะมีสีเหลืองอร่ามสวยงามชาวบ้านจึงเรียกว่าไข่ทองคำมีการปลูกทั้งในและนอกโรงเรือนโดยในโรงเรือนจะป้องกันศัตรูพืชควบคุมคุณภาพผลผลิต โดยให้ปุ๋ยรดน้ำแบบระบบน้ำหยดและใช้น้ำหมักชีวภาพเป็นฮอร์โมนเร่งการเติบโต ส่วนนอกโรงเรือนจะปลูกบ้างในบางฤดูเพื่อประหยัดต้นทุน
เราเน้นเรื่องคุณภาพของผลผลิตของเราเพื่อที่จะให้ผลผลิตของเราเนี่ย คนที่เลือกบริโภคนั้นปลอดภัย ก็เลยในเราเลยผสมผสานขั้นตอนในการปลูกระหว่าง ระบบ ปุ๋ยเคมีกับระบบชีวภาพ นะครับพร้อมกันนั้นก็ใช้เทคนิคของเรื่องของการจัดการระบบน้ำจัดการแปลงให้ สามารถให้พืชนั้นได้รับการดูแลอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับ เราไม่ใช้ระบบน้ำที่กระจายซึ่งมันก็จะเกิดวัชพืชแล้วก็เกิดโรคได้ง่ายนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดเด่นเราทำให้ลดต้นทุนในเรื่องของการที่จะไปดูแล ลดเวลาลดคนในการที่เข้าไปดูแลด้วย
โดยพื้นที่ปลูกทั้งหมด สามสิบ ไร่ได้ผลผลิตประมาณ สาม ตันต่อสัปดาห์น้ำหนักผลเฉลี่ย หนึ่งกิโลกรัมครึ่งผลผลิตส่วนใหญ่ส่งห้างสรรพสินค้าทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ราคากิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาทขณะที่ราคาขายหน้าไร่และตลาดชุมชนกิโลกรัมละ สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาทและกำลังจะขยายไปยังตลาดต่างประเทศเช่นสิงคโปร์และมาเลเซีย
ทีนี้ราคานี้ก็เป็นราคาที่ถือได้ว่ามันน่าจะเป็นราคาที่มันคุ้มกับการที่เราดูแลเพราะว่าเราทำในเรื่องเชิงคุณภาพผลผลิตเราดูแลใส่ใจเราต้องใช้แรงงานเราต้องใช้ พวก สารชีวภาพนะครับซึ่งเราก็เพื่อที่จะดูแลมันไม่เหมือนกับการปลูกแบบใช้สารเคมีนะครับที่จะเพิ่มความหวานโดยใช้ปุ๋ยหวานฉีด ห้าหก วันแล้วก็ส่งตลาดเนี่ยมันเป็นทำให้ผู้บริโภคก็ไม่ปลอดภัย
นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจสามารถแวะมาชมและชิมความหวานหอมกรอบสดๆจากไร่ของแคนตาลูปพันธุ์นี้ได้ซึ่งเป็นของดีราชบุรีน้องใหม่ที่สร้างรายได้งดงามให้กับเกษตรกร ชวิดาวาทินชัย สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน